น้องนายไม่อยู่เหรอครับ น้องนาย น้องนายไหน รถน้องนายไหนอะตัว เราไม่มีน้องนายนะ เรามีแต่น้องรถไถ ผู้ชายที่นี่ ผู้ชายที่นี่มีรถไถแล้วก็มีน้องปาล์มอืมนอกนั้นเป็นชะนีน้อยหมดเลยค่ะ มีกันได้แหละเป็นชะนีเฒ่าอยู่คนเดียว แต่จริงๆอะแบบเชื่อไหมว่าแกทำงานตั้งแต่แบบแกอายุยังไม่สามสิบเลยอะทำธุรกิจเนี่ยตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสามสิบเราก็จะพนักงานเราจะเป็นรุ่นพี่ เราก็จะเรียกเขาพี่พี่จนวันหนึ่งอายุเท่ากัน เราก็จะเท่ากัน เรียกเธอเรียกเราจน วันเนี้ยก็มีผมหนูก็แม่หมูพิมพ์ผกาอ๋อ อุ้ยเนี่ยมีแต่คนทักอะว่าน้องนายมีแต่คนทักว่าเป็นแบบหมูพิมพ์ผกา ดีนะฝรั่งเขาไม่รู้จักอะแล้วเราก็จะโดนแบบเหมือนโดนหางเลขไปด้วยอะว่าแบบ มีแต่คนทักว่าแบบน้องนายไม่อยู่เหรอทักอย่างเงี้ย
Hello.
Yes.
I have a, a question. <laughs> So, um, change the appointment,
โอเคอะ
and we for, we were gonna do it on the car always, so we don't want
ดี นะฝรั่งเขาไม่รู้จัก เออเขาไม่รู้จัก แม่หมู มีแต่คนบอกมีแต่คนนี่ไม่บอกว่าโดนแซวบอกว่า
P M
น้องนายไม่อยู่เหรอ
Garden
เขาจะ
location. Yeah, do you see that?
Uh, you cook for full day or half day?
No, what time do we get? We have half day. Half day.
Half half day back arrive at Chiang Mai about uh, two thirty to three p m
Two thirty. Yes.
three p m yeah.
Yeah, three p m. three p m is perfect. So it'll be the two of us, and
ต้องให้ออกจากที่นี่ไม่เกินบ่ายสองครึ่ง
we'll we're all set then, right?
เดี๋ยวเร่งเลย เดี๋ยวจัดการเลย เดี๋ยวจัดยิงยาวเลย
All right. Thank you. Thank you very much.
Okay, and and you appoint them for three p m?
Yeah.
Okay, three p m.
three p m will be good.
Fine.
Yeah.
Yeah, okay.
Thanks.
โอเค ก็ยิงยาวเลย จะขำมากที่บอกว่า เชื่อไหมว่าตั้งแต่มีข่าวน้องนายแม่หมูมานะ เพื่อนๆกันจะแบบว่าแซวตลอดเลย แล้วแล้วเหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง เหมือนตรงไหนแล้วนะแบบดีนะว่าเราทำงานกับต่างชาติแล้วต่างชาติไม่รู้จักแม่หมูอ่ะเออก็ถูกเรียกอย่างนี้แบบถูกแซวอย่างนี้มาตั้งแต่แบบเรียนมัธยมแล้วอ่ะเออแต่ลูกชายเขาหล่อจริง ลูกชายเขาหล่อจริง If it's raining, they have to cut the electricity first. Yeah. อืม โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ก็ขอขอลาไปก่อนเพราะว่าทำงานต่อ เดี๋ยวต้องสอน เพราะว่าเดี๋ยวต้องเดี๋ยวช่วยน้องเขาสอนเพราะว่ามีแขกรีบกลับ โอเคนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ